สวัสดีค่ะพี่เล็กนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะเหมือนหม้อวาเมะของญี่ปุ่นเลยใช่ไหมลูกเหมือนมากเลยนาเบะใช่ไหมลูกนั่นแหละจะเหมือนมากเลยค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะชิมน้ำซุปอีกทีนึงไม่ต้องใส่ชูรสก็อร่อยค่ะ จากเต้าหู้นะคะ จากเครื่องปรุง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำอาหารทานเองได้ง่าย ๆ สบายมากเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ยิ่งต้มอะไรพวกนี้นะคะนะคะ
เมนูเกี๊ยมอี
อันนี้จะเกี้ยมอีนะคะ
จะมีรสหวานจาก
ถุงเกี้ยมอีนะคะ เราซื้อมาแล้วใช่ไหมคะถุงนึงเนี่ยประมาณ30 บาทอะค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างแล้วก็มาต้มเกี้ยมอีก็อร่อยดีนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาลวกกันเลยนะคะ อันนี้จะต้มน้ำร้อนเอาไว้นะคะ มันใกล้เดือดแล้วนะคะ เมื่อกี้พี่เล็กจะต้มเป็นน้ำซุปเห็ดหอมไปแล้วอะค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลวกกันเลยนะคะเส้นเกี้ยมอีอะค่ะ ถ้าอย่างสมมติเราไปซื้อเขาใช่ไหมคะ มันจะคล้ายๆกับ อันนี้น่าจะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ จะคล้ายๆลอดช่องอะค่ะ คล้ายๆแป้งลอดช่องนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แต่ว่าเขาใช้เป็นข้าวเจ้านะคะ ถ้าเรากินแค่ไหนเราก็ใส่ประมาณกะประมาณเอาดูค่ะ จะคล้ายๆขนมของคนจีนอีกแบบหนึ่งอะค่ะเขาเรียกว่าเกี๊ยม อันนี้จะเป็นเกี๊ยมอีนะคะ บ็อกเกียจะคล้ายๆบ็อกเกียค่ะ คล้ายๆลอดช่องด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราต้ม เดี๋ยวพอเดือดอันนี้จะลวกนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครมีหม้อที่จะลวกได้ก็ของพี่เล็กก็จะสะดวกใช้ลวกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดหน่อยแล้วก็ตักขึ้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลวกไปเรื่อยๆนะคะ เส้นมันก็จะน่ากินนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเกี๊ยมอีของที่บ้านโป่งราชบุรีนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราต้มไปเรื่อยๆนะคะ ลวกเอาไว้ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ถ้ากินไม่เยอะนะคะ กินมันกะประมาณดูนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวต้องเสียเวลามาลวกใหม่ เพราะเราไม่ได้มีหม้อลวกเหมือนกับที่เขาขายกันอยู่นะคะ เราลองลวกดูค่ะ ก็ลองซื้อมากินทานดูนะคะ เพราะว่ามันก็จะเปลี่ยนบรรยากาศเราปกติเราจะกินแต่เส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บะหมี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลวก พอแล้วร้อนเดือดหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวจริงๆ อันนี้น่าจะสุกอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาลวกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นมาเป็นตะแกรงนะคะ ตะแกรงเอาขึ้นได้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะใส่กระชอนแช่ไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยต้มน้ำซุปอีกทีหนึ่งนะคะ ให้มันเดือดปุดๆนิดนึงนะคะ จริงๆไม่ต้องเดือดมากก็ได้เพราะว่านี่มันจะสุกอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความสบายใจเดี๋ยวเราเอาสุกหน่อยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาหม้อไว้แป๊บนึงก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะสุกเร็วนะคะ พอเดี๋ยวสุกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นนะคะอันนี้น่าจะใกล้เดือดแล้วค่ะ วันนี้จะเสนอเป็นเมนูต้มนะคะอันนี้ต้มเห็ดหอมอยู่นะคะเนี่ยค่ะเป็นน้ำซุปเห็ดหอมนะคะ วันนี้จะให้ชื่อว่าต้มสี่สหายนะคะเป็นผักสี่สหายนะคะวันนี้ค่ะก็คืออันนี้จะมีเครื่องปรุงนะคะของพี่เล็กก็คืออันนี้จะเป็นน้ำซุปเห็ดหอมนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ดเข็มทองค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นฟักเขียวนะคะอันนี้จะเป็นตำลึงค่ะนะคะ1ฟักทอง2นะฟักเขียวค่ะโทษค่ะแล้วก็เป็นตำลึงนะคะอันนี้เด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นยอดๆอะค่ะตำลึงนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นถั่วงอกนะคะอันนี้แช่ล้าง น้ำส้มสายชู2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็แช่ด้วยถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะถ่านหุงต้มอะค่ะล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็อันนี้จะมีเป็นผักกาดขาวนะคะ ผักจะมี4ชนิดนะคะผักกาดขาวค่ะถั่วงอกค่ะ ตำลึงค่ะฟักทองนะคะเห็ดก็จะมี2ชนิดเห็ดเข็มทองนะคะแล้วก็เห็ดหอมนะคะอันนี้ก็จะเป็นแก้มอีนะคะอันนี้พี่เล็กก็จะลวกล้างเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่เล็กก็จะใส่เป็นเต้าหู้นะคะแล้วก็สาหร่ายวากาเมะค่ะนะคะ อันนี้จะพริกนี่จะใส่แยกไว้ต่างหากนะคะเพราะว่าลูกเขาจะไม่กินเผ็ดอะค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงเหมือนเดิมนะคะพี่เล็กก็จะใส่เป็นดอกเกลือค่ะ เป็นเกลือชมพูนะคะเม็ดอย่างละเอียดนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เม็ดใหญ่ค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือดำนะคะถ้าใครมีไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะคะก็ ใส่ตามที่ตัวเองมีแล้วกันนะคะของพี่เล็กก็จะใช้เพราะว่าถ้าสมมติเราใช้เป็นเกลือดำนะคะแล้วก็เกลือชมพูโดยเฉพาะเกลือดำนะคะแล้วก็ดอกเกลือ หมดเลยค่ะดอกเกลือนะคะเกลือชมพูนะคะ เกลือดำดอกเกลือเนี่ยค่ะจะให้รสชาติอาหารดีขึ้นมากเลยค่ะมากกว่าเกลือปรุงรสทั่วไปนะคะ เกลือธรรมดาที่เกลือโต๊ะอะไรที่ตั้งบนโต๊ะอะค่ะเกลือทั่วไปนะคะอันนั้น มันจะเค็มอย่างเดียวอันนี้มันจะบอกว่าเวลาเราใส่อาหารแล้วมันจะปรุงให้รสอาหารเราอร่อยขึ้นนะคะเนี่ยค่ะอันนี้น้ำจะเริ่มเดือดนิดนึงพอดีพี่เล็กเสนอเมนูที่ผัดมาหลายวันแล้วนะคะผัดน้ำมันอันนี้เรียกว่าเป็นเจได้เลยเพราะว่าวันนี้จะไม่ใส่กระเทียมแล้วก็ไม่ใส่หอมจะไม่มีผักรสฉุนนะคะที่ต้องใส่ผักหลายชนิดเพราะว่า พี่เล็กกินข้าวมื้อเดียวอะค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินอาหารให้ครบหมวดหมู่หลายอย่างแต่ไม่เป็นไรนะคะที่ใครกินอาหารหลายมื้อก็ไม่เป็นไรที่พี่เล็กต้องกินอาหารแบบว่ามื้อเดียวเพราะว่า ไม่อยากให้ร่างกายใช้งานเยอะระบบเวลาเราย่อยครั้งหนึ่งร่างกายจะต้องแบบว่าใช้พลังงานเยอะนะคะจะได้ไม่ อยากให้ร่างกายได้พักนะคะพี่เล็กก็จะกินข้าวแค่มื้อเดียวนะคะก็ไม่ถึงว่ากินเยอะมากค่ะกินพออิ่มนะคะแต่ว่าต้องมีผักหลากหลายนะคะอย่างเห็ดนี่ก็จะมีหลากหลายเพราะเรายิ่งเราไม่กินเนื้อสัตว์ด้วยค่ะเราต้อง มีผักหลายชนิดนะคะรวมเป็นมื้อเดียวไปเลยถ้าใส่ผักอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราขาดสารอาหารนะคะเมนูต้มนะคะเดี๋ยวพี่เล็กก็จะใส่เป็นเครื่องปรุงไปเลยนะคะก็จะได้ให้น้ำเพิ่มรสชาติจะได้ซึมเข้าไปในผักแล้วก็ในเต้าหู้ใน
นี่เป็น
เห็ดนะคะเดี๋ยวพี่เล็กก็จะใส่เป็นเกลือลงไปเลยนะคะอันนี้เราต้มหม้อหนึ่งนะคะก็จะใส่เป็นดอกเกลือลงไปก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะปรุงลงไปเลยค่ะดอกเกลือนะคะแล้วก็เป็นเกลือชมพูนะคะ เม็ดเล็กนะคะ แล้วก็เป็นเกลือชมพูเม็ดใหญ่ค่ะนะคะใส่ไปพอประมาณนะคะไม่ต้องเยอะมากค่ะเดี๋ยวถ้าไม่เค็มก็เราเพิ่มรสชาติได้เพราะว่า ถ้าเค็มแล้วมันก็จะเติมน้ำไปมันก็จะขาดแล้วก็พี่เล็กจะใส่เป็นเกลือดำลงไปนิดนึงนะคะไม่ต้องใส่เยอะค่ะเนี่ยค่ะใส่ลงไปนะไม่ต้องเยอะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็คนกันน้ำซุปนี้ ที่ต้มเอาไว้นะคะ ก็เราแบ่งมาบางส่วนแล้วก็เอามาต้มได้นะคะเนี่ยค่ะน้ำซุปก็จะหอมมากเลยค่ะนะคะเนี่ยค่ะก็จะหอมนะคะเดี๋ยวเรามาใส่เป็นถั่วงอกลงไปนะคะเดี๋ยวพี่เล็กจะใส่เป็นถั่วงอกลงไปนะคะ เนี่ยค่ะใส่เป็นถั่วงอกลงไปนะคะ เนี่ยค่ะเราต้มไปเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีหม้อที่จะลวกก็ลวกได้นะคะแต่ว่าของพี่เล็กไม่สะดวกค่ะก็ค่อยทยอยใส่ลงไปนะคะเป็นถั่วงอกเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะ ต้มเป็นเก้มอีผักสี่สหายนะคะเนี่ยค่ะก็จะต้มผักลงไปเลยค่ะผักพวกนี้ต้มออกมาแล้วนะคะโดยเฉพาะถั่วงอกอะค่ะต้มออกมาแล้วจะทำให้น้ำซุปอะค่ะมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะแล้วก็ จะหวานนะคะน้ำซุปหวานโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่ผงชูรสรับรองได้เพื่อนๆลองทำดูนะคะเนี่ยค่ะ ถั่วงอกเนี่ยค่ะ ถั่วงอกนี่มันจะเพาะมาจากถั่วเขียวใช่ไหมคะก็จะมีวิตามินเกลือแร่เหมือนถั่วเขียวเลยนะคะครบเลยค่ะมากกว่าถั่วเขียวอีกค่ะเนี่ยค่ะ เหมือนเรากินถั่วเขียวเลยค่ะเนี่ยค่ะเราต้มลงไปเลยนะคะเมื่อกี้เราใส่เกลือ ดำเกลืออะไรลงไปแล้วมันก็จะซึมเข้าไปในถั่วงอกแล้วก็ในผักกาดขาวนะคะเนี่ยค่ะ เราใส่ให้หมดเลยนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวพอยุบตัวลงใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะใส่ตำลึงลงไปทีหลังได้แล้วก็ฟักเขียวหรือเราจะใส่ฟักเขียวลงไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครไม่สะดวกไม่มีฟักเขียวก็ไม่ต้องใส่ไปนะคะเพราะว่าของพี่เล็ก ที่ใส่เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่า ฟักเขียวจะให้ฤทธิ์เย็นนะคะเพิ่มรสชาติด้วยค่ะทำให้แกงจืดเป็นน้ำซุปอันนี้มันก็จะมีกลิ่นแบบว่ามันจะทำให้มีหวานนะคะเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็น อันนี้พี่เล็กจะหั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อยนะคะก็สามารถที่จะต้มได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ จะทำให้แกง น้ำซุปนี้มีรสหวานนะคะเพราะว่าพี่เล็กไม่ได้ใส่เป็น ถ้าสมมติเราใส่เป็นหัวไชเท้านะคะมันก็จะทำให้อันนี้มีรสหวานนะคะ อันนี้พี่เล็กมีฟักอยู่แล้วก็เลยจะใช้ฟักแทนหัวไชเท้านะคะได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ พี่เล็กก็อันนี้ต้มไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวพี่เล็กก็จะใส่เป็นตำลึงลงไปเลยนะคะ แบ่งตำลึงเอาไว้อะค่ะใส่ตำลึงลงไปเลยนะคะ ให้ยุบตัวลงไปเลยค่ะ อันนี้หม้อนี้ผักเยอะมากเลยคล้ายๆหม้อสุกี้เลยค่ะก็คือจะมีผักนะคะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปนะคะยุบตัวลงนิดนึงเดี๋ยวพี่เล็กก็จะใส่เป็นเต้าหู้ลงไปเลยนะคะ พอดีลูกๆเขากินได้อะค่ะเต้าหู้นะคะ เต็มหม้อเลยค่ะ ใส่เต้าหู้ลงไปนะคะเต้าหู้นี้ก็จะสามารถแทนเนื้อสัตว์ได้นะคะจะมีโปรตีนสูงค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนหม้อสุกี้เลย ก็มันก็หม้อสุกี้อะเนาะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปเลยนะคะต้ม แล้วเดี๋ยวเราสามารถที่ถ้าสมมติกินข้าวเด็กๆเอามากินเปล่าๆก็ได้นะคะเพราะอันนี้จะมีผักเยอะเลยค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เล็กก็จะใส่เป็น เห็ดเข็มทองลงไปเลยนะคะอันนี้เป็นเห็ดเข็มทองนะคะเดี๋ยวพี่เล็กจะใส่เห็ดเข็มทองไปเลยค่ะ ดูแล้วเหมือนรายการที่เวลาเขาพาไปกินอาหารญี่ปุ่นนะลูก เนี่ยค่ะเห็ดเข็มทองไปเลยนะคะ ให้มันเดือดไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวพี่เล็กจะใส่เป็นอันนี้นะคะ ใส่แล้วต้มเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ได้นะคะ เป็นสาหร่ายวากาเมะนะคะ เนี่ยค่ะต้มไปแถวหนึ่งก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะต้มไปเลยค่ะ หม้อนี้รับรองได้วิตามินเพียบโปรตีนมีครบทุกอย่างเลยค่ะคาร์โบไฮเดรตนะคะ แล้วก็โปรตีนนะคะวิตามินเกลือแร่เพียบเลยค่ะเนี่ยค่ะเป็นหม้อสุกี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ วันนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นเจเลยนะคะเพราะว่าไม่มีกระเทียมไม่มีผักรสฉุนนะคะเนี่ยค่ะใส่เฉพาะเครื่องปรุงนี้พี่เล็กที่ใช้นี่เป็นเครื่องปรุงมีแต่เกลืออย่างเดียวที่ถ่ายให้ดูนะคะไม่ได้ใส่อย่างอื่นเพิ่มเลยนะคะเนี่ยค่ะ เห็ดอันนี้ก็จะสุกง่ายนะคะสาหร่ายวากาเมะก็สุกง่ายค่ะเต้าหู้นี่ก็สุกอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราเอาลงไปต้มอีกรอบหนึ่งเต้าหู้นี่ปกติที่ต้มนี่ก็คือเขาใช้น้ำเต้าหู้อะค่ะถั่วเหลืองอะค่ะไปต้มนะคะ แล้วก็สุกอยู่แล้วอะค่ะ เดี๋ยวพี่ลองชิมดูนิดนึง น้ำซุปหวานมากเลยลูกไม่ต้องใส่ชูรสก็ลองชิมดูดิ อร่อยมากเลย สาหร่ายวากาเมะก็หอมเนี่ยค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เล็กก็จะตัก เป็น เกี๊ยมอีนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่กับข้าวได้เลยเดือดเต็มที่เลยค่ะเหมือนหม้อวาเมะของญี่ปุ่นเลยใช่ไหมลูกเหมือนมากเลยนาเบะใช่ไหมลูกนั่นแหละจะเหมือนมากเลยค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เล็กจะชิมน้ำซุปอีกทีนึงนะคะอันนี้เดือดเต็มที่แล้วค่ะ ไม่ต้องใส่ชูรสก็อร่อยค่ะจากเต้าหู้นะคะจากเครื่องปรุงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำอาหารทานเองได้ง่ายๆสบายมากเลยนะคะไม่ยากเลยค่ะยิ่งต้มอะไรพวกนี้นะคะ จะมีรสหวานจากผักกาดขาวนะคะถั่วงอกค่ะ จำไม่ได้ว่าใส่อะไรลงไปเพราะใส่เยอะมากเลยเต้าหู้นะคะวากาเมะค่ะเนี่ยค่ะเป็นถั่วงอกนะคะมีทุกอย่างเลยค่ะมีเห็ดหอมนะคะอันนี้จะเป็นน้ำซุปจากเห็ดหอมนะคะเห็ดเข็มทองได้เลยค่ะอันนี้เดี๋ยวพี่เล็กจะตักเป็นน้ำซุปใส่ลงมาใน เกี๊ยมอีนะคะถ้าสมมติใครมีเส้นมาม่าชอบกินเส้นมาม่าก็ใส่เส้นมาม่าได้นะคะบะหมี่ลวกบะหมี่เขียวอะไรก็ได้นะคะอันนี้ค่ะใส่ลงมาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรา จะตักอะไรเราก็ใส่ลงมาได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ มีเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรก็ใส่ได้แล้วแต่ใส่ข้าวอะไรก็ได้นะคะหรือกินเปล่าๆก็อร่อยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นเกี๊ยมอีนะคะถ้าใครชอบแบบไหนพี่เล็กก็จะใส่เป็นเต้าหู้ลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่เล็กก็จะแบ่งเป็นสาหร่ายวากาเมะมานิดนึงค่ะ เพราะว่าลูกๆเขากินได้นะคะสาหร่ายวากาเมะมันก็จะหอมอะค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราแล้วแต่ว่าจะเลือกใส่อะไรนะคะ เป็นเห็ดเข็มทอง อันนี้ต้มไปได้เรื่อยๆนะคะถ้าสมมติว่า อันนี้จะมีเป็นผักกาดขาวนะคะถั่วงอกค่ะตำลึงนะคะมีทุกอย่างเลย คือเราถ้าเรากินผักพื้นบ้านของเราได้ยิ่งดีนะคะตำลึงนี่จะเป็นผักพื้นบ้านของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเนี่ยค่ะจะใส่ลงมาตำลึงนะคะพี่เล็กก็จะชอบตำลึงอะค่ะ หนูดึงปลั๊กออกเลยก็ได้มั้งลูก มันเดือดมากแล้วลูกเดี๋ยวมันจะเละเกินไปนะลูกเนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเกี๊ยมอีนะคะแล้วก็น้ำซุปนะคะ ผักสี่สหายค่ะใส่ได้หลายอย่างจริงๆมันมีมากกว่าเนอะเนี่ยค่ะเป็นเห็ดหอมมีเห็ด2ชนิดผัก4ชนิดนะคะแล้วก็มีสาหร่ายมีเห็ดนะคะเนี่ยค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ น่ากินไหมคะลองดูค่ะถ้าชอบแบบไหนก็ใส่มาเพิ่มได้อะค่ะ ลูกเขาจะชอบกินเต้าหู้พี่เล็กก็เลยจะใส่เต้าหู้ลงมาด้วยนะคะ จริงๆลูกเขาไม่ได้กินเจหรือว่ามังสวิรัติแบบพี่เล็กนะคะมีพี่เล็กที่บ้านจะมีกินอยู่คนเดียวอะค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ชวนลูกๆมากินด้วยเขาก็กินได้นะคะเป็นบางอย่างอะค่ะก็โอเคค่ะดีกว่าไม่กินเลยเนาะเนี่ยค่ะก็จะมาเดี๋ยวพี่เล็กอาจจะมีใส่เป็นพริกลงไปนิดนึงนะคะแซมลงไปนิดนึงเพราะลูกเขาไม่กินพริกพี่เล็กก็เลยจะใส่ลงไปนิดนึงอะค่ะแล้วเดี๋ยวกัดแล้วกินได้เลยนะคะเดี๋ยวอาจจะใส่เป็นไม่ต้องใส่แล้วค่ะเครื่องปรุงอันนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสุดยอดเลยค่ะลองทำดูนะคะ
กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่เล็กด้วยนะคะถ้ามีคำถามอะไรก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะหรือไม่ก็เข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ @sp888 นะคะ @sp888 ค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ